สินเชื่อในวันนี้ไม่ใช่ของฟรี แต่ถือเป็นโอกาสที่ดีนะ ในการเริ่มต้นใหม่ของทุกคน ถ้าคุณใช้ดีเนี่ยมันก็เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ และสินเชื่อตัวนี้เนี่ยไม่มีดอกเบี้ยนะ คุณสามารถใช้คืนได้แบบสบายๆสามปีอีกด้วย มันก็ส่งเสริมให้คุณมีรายได้นั่นแหละ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะฟื้นฟูศักดิ์ศรีของตัวเองด้วย ใครว่าอายุหกสิบแล้วจะหยุดฝันได้ วันนี้เราก็มีข่าวดีมาบอกต่ออีกแล้วสำหรับอาม่ากงทุกท่าน ที่อยากจะมีเงินทุนไปขายกล้วยทอด ขายกล้วยเชื่อม หรือขายใจกับลูกค้าก็ว่าไปนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้สูงอายุสามารถจะกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพได้ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จ่ายคืนสบายๆสามปีด้วยกัน บริการนี้ก็คือเงินกู้จากกองทุนผู้สูงอายุ เพื่อช่วยให้ผู้สูงวัยมีเงินไปทำอาชีพ ไม่ต้องขอเงินลูก ไม่ต้องนั่งเศร้าอยู่บ้านเฉยๆ ประเภทของการกู้เนี่ยจะมีสองแบบ หนึ่ง รายบุคคล จะให้วงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาท แล้วก็รายกลุ่มเนี่ยต้องรวมตัวกัน ห้า คนขึ้นไป จะกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่ามันไม่มี ชำระเป็นรายงวด ภายใน สาม ปีสบายๆสไตล์อากงเลย จะกู้ได้ต้องมีคุณสมบัติ ฟังให้ดีนะอากง รายบุคคล ต้องอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นคนไทยแท้แน่นอน มีอาชีพหรือพร้อมเริ่มต้นใหม่ ไม่ล้มละลาย ไม่วิกลจริต ไม่ติดหนี้กองทุนอื่น แล้วก็มีที่ประกอบอาชีพชัดเจนในจังหวัดเดียวกันกับที่ยื่นกู้ ส่วนรายกลุ่มเนี่ยต้องอายุมากกว่า หกสิบ ปี ห้า คนขึ้นไป รายได้เฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน แปดพัน บาทต่อเดือน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะ พร้อมลุย ใครผ่านเกณฑ์บ้าง ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ ถ้าอากงอยากกู้ อากงก็ต้องมีคนค้ำด้วยนะ ผู้ค้ำสำหรับกู้รายบุคคล ต้องอายุต่ำกว่า ห้าสิบเจ็ด ปี มีรายได้อย่างน้อย เก้าพัน บาท อยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้กู้ ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คู่ชีวิตของผู้กู้ และก็ไม่ค้ำหนี้ใครอยู่แล้ว ส่วนผู้ค้ำสำหรับรายกลุ่มก็กลุ่มละ ห้า คน รายได้ไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาท เงื่อนไขคล้ายๆกับรายบุคคล และอายุไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปี เอกสารที่ต้องเตรียมทั้งรายบุคคลและรายกลุ่ม บัตรประชาชนทะเบียนบ้านทั้งผู้กู้และก็ผู้ค้ำ หนังสือรับรองรายได้ผู้ค้ำ เอกสารคู่สมรสนะ ถ้ามี สำเนาสมุดบัญชี และถ้าอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปก็แนบใบรับรองแพทย์ พร้อมทั้งรูปถ่ายตอนทำงาน รายกลุ่มเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มหนังสือรับรองจากผู้นำชุมชนด้วยนะ แนะนำให้คุณทำเป็นเช็คลิสต์แบบปริ้นได้ แชร์ให้เพื่อนอากงอาม่าได้เลย หลังส่งเอกสารครบถ้วนใช้เวลาประมาณ แปดสิบ วันทำการ แต่งานนี้งบจำกัด ใครสมัครก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนไปเลย สมัครที่สำนักพัฒนาสังคมในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนะ อย่าลืมตามผลเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยอนุมัติได้เร็ว บางพื้นที่อาจจะต้องรอรอบงบประมาณ อย่าลืมว่าเงินนี้ต้องมีคนค้ำจริงจัง ไม่ใช่เซ็นเล่นๆ ถ้าเบี้ยวจ่ายอาจจะเสียเครดิตในชุมชน และถ้าใช้เงินควรจะใช้ให้ตรงจุด อย่าเผลอเอาเงินไปซื้อหวยหมด อย่าลืมนะ ใช้ให้พ่อแม่ลุงป้าอาม่ากงที่บ้านได้รู้ด้วย